วันนี้เราเปิดรายการหาทำประจำวันนะครับ จะบอกก่อนว่าตอนเนี้ยกำลังมารับของเล่นนะฮะเป็นนี่ Care Bear นี่ให้ดูข้างหลัง
กำลังจะอะไรรับเรียบร้อยแล้ว
รับแล้วเออคือว่าเรื่องของเรื่องก็คือวันนี้ไปเมกาพลาซ่านะครับไปซื้อของเล่นให้แจนแล้วทีนี้ก็เลยถ่ายรูป Molly ส่งไปให้พี่ซีดูพี่ C Siwat นะครับขึ้นรูปงิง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 แล้วทีนี้ก็คือว่าพี่ซีดันสนใจแล้วก็เลยให้ผมหาตัวไอ้ตัว Care Lot อะที่มันเป็น Care Bear ทีนี้ก็เลยหาได้แล้วเออแต่ว่าตอนนี้ราคามันขึ้นแต่ทีนี้ไปเจอเจ้าหนึ่งที่ราคามันถูกกว่าตลาดก็เลยขับมาเอาเลย
ก็เลยปิดดีลให้พี่เขาเลย
ก็คือ ใช่ก็คือชอบเห็นคนอื่นเสียเงินยิ่งเป็นของเล่นนี่เรายิ่งชอบเลยขับรถมาประมาณไปกลับประมาณเกือบเจ็ดสิบโลนะครับความพีคคือมันต้องผ่านถนนพระรามสองอ่ะก็ไม่รู้ว่ามันต้องมันทำทางแบบปิดแบบว่าปิดเลนเลนเขาเรียกว่าอะไรวะปิดเลนเลนในอ่ะเออเลนในเหลือแต่เลนนอกอ่ะไอ้เลนแคบๆอ่ะมันเหลือแต่แค่นั้นอ่ะโหแล้วแบบกว่าจะถึงโคตรทรมานโคตรทรมานโคตรทรมานเอ้ไม่ดูการจราจรเป็นอย่างนี้นะทุกคนเดี๋ยวรอวันที่เอาไปส่งมอบให้พี่สีนะดูสีหน้าคนได้ของเล่นนะว่าจะเป็นยังไงเอาละครับ
ปิดข้างใน
ไปไหนเนี่ย อันนี้ไปไหน
กล่องบนเป็นพี่ซีครับพี่ซีฝากซื้อ
ทุกกล่องเลยเหรอ
ไม่ไม่สองกล่องล่างเอามาให้พี่ซีดูพี่ซีอยากเห็นก็วันนี้มาถ่ายรายการกับพี่ซีพอดีครับก็เลยก็เลยถือโอกาสเอามาให้พอดีแต่ตัวบนเป็น
อ๋อ
Molly พี่ซีฝากซื้อไว้ตั้งนานแล้ว
อืม
แล้วก็ยังไม่ได้เอามาให้สักทีฮะก็วันนี้ประจวบเหมาะพอดีได้เลยก็เลยเอามาให้เอามาให้พี่ส่วนสองกล่องล่างนี่คือมาป้ายยาเสีย
ไอ้เหี้ย
ของพี่มาแล้วครับ
ของกูอ่ะ
ของพี่ก็อันบน
อันเดียวแต่ที่เหลือคือมึงมาป้ายกูของกูอันเดียวคืออันนี้
นี่ราคาขึ้นแล้วพี่ตอนนี้
เชฟแต่ของมึงอันนี้น่ารักจริง
ตัวนี้พี่
แต่แต่ที่อยากได้เดี๋ยวนะ
ตัวนี้ป้าตัวนี้ที่พี่ซีบอกเต็มว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อใช่ใช่ใช่ตัวนี้ใช่ใช่
ตัวนี้เอามาเอามาป้ายเพิ่มกำลังมามักกี้มักกี้
แต่เห็นแล้วเห็นแล้วตอนนี้เข้าไปดูแล้ว
สวยอยู่ครับตัวนี้มันเป็นตัวเดียวที่ราคาโอเคพี่นอกนั้นมันหมื่นห้าขึ้นหมดเลย
ตัวนี้สวย
นี่มีใบด้วย
ลูกเขาเป็นเหี้ยอะไรชอบอันนี้น่ารักจริง่
นี ลองดูเลยพี่มีหมวกสองอันนะพี่สิ
โอ้ย
แบบสวยอะสวยจัดอะอันนี้น่ารัก
อยากได้ตัวนี้
มันมีตัวใหญ่ด้วยนะครับพี่
เห็นแล้วกูเข้าไปดูแล้ว
แต่ตัวใหญ่ราคามันโดดมากเลยนะ
แพง
แม่งแบบไปแสนสองแสนแล้วอะ
แล้วคือลูกตามันแบบเทคพี่รู้สึกว่าตัว texture ของลูกตาอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกับตัว
Molly เหรอพี่
ใช่มันจะพี่รู้สึกว่ามันมีความมันมีเยื่อบางๆของความหลอนอยู่พอสมควร
ก็แบบ
แต่มันน่ารัก
สไตล์งาน illusion นะพี่มันจะแบบนี่
กลิ่นกลิ่นกลิ่นก็ไม่เหมือนเพราะว่าตัวตัว material ที่เขาใช้มันไม่เหมือนกับตัวที่
ใช่ใช่ใช่
มันคนละคนละอะไรกันเลยอันนี้มันมีความยางนะ
ถ้าต้อง ต้องมงกุฎตัวเคถึงแบบ
ใช่ใช่ มวย
ไม่ใช่ปิ่น
อันนี้คือให้พร
ใช่
ไง เหมาะกับพี่อ่ะ บอกเลย
เคก็ C ใช่ไหม
เค้ก
อ๋อไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวนี่เดี๋ยวจะป้ายอีกตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าหลบมาหลบมา
อันนี้เพิ่งได้มาแต่นี้เอามาป้ายเฉย นี่มีอีกตัวมีอีกตัว
นี่มันมีไอเด็กคนนี้มันมาป้ายยา สวยมากเลย ไอเด็กคนนี้เนี่ย
ตัวนี้ครับตัวนี้ก็สวยนะพี่
ไอเด็กคนนี้
นี
ไอสั่ตว์
กำลังมา
ไหนไหนเช็คที่ข้างในมันมีอะไร
มันเป็นลูกเหมือนแบบนะ
เออ
โอ้โห มีหมวกมีหมวกนี่มีหมวกมีมี
เออซึ่งอันเนี้ยกูไปซื้อไอไอตัวตุ๊กตาที่มันขายลูกอมอยู่ในตัวซึ่งก็คล้ายๆกันไหม
เฮ้ยเหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะไม่เหมือน
เฮ้ยอันนี้มันมีใบนะพี่
อ่าอ่าไหนโชว์ดิโชว์ดิ
มันมีใบ มีใบอย่างนี้ด้วย
เออ
ใช่นี่นี่มีฐานตั้งด้วยโถเผื่อพี่ไม่เห็น
เออ
นะ
ครบไม่นี่กูถามได้ไหมเจ้าของเขาเป็นพ่อมึงเหรอวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มันสวยมันสวยมันเหมาะกับพี่มันเหมาะกับพี่
ไม่นะ เออเออเนี่ย
เหมาะกับพี่ครับ
ตัวเนี้ยน่าจะโดนแล้วพี่มี่เขาอยากได้
อ่า แน่บอกกับพี่มี่
นี่มันมีไอเด็กคนนี้มันมาป้ายยา
เฮ้ยแต่อันนี้สวยจริงพี่ซี
สวยสวยสวยพี่เห็นแล้วพี่เข้าไปดูแล้ว
ถ้าสะพานเหล็กมันจะประมาณเจ็ดแปดพันแต่นี้จำได้มาห้าพัน
เออถูก
ไอ้นี่จำได้มาสามพันห้า
พี่เข้าไปดูเมื่อวาน
เนี่ยเดี๋ยวจำลองตั้งให้ดู
เวลามันอยู่ด้วยกันแล้วมันมีแสงไงตอนสู้มันจะสวยมาก
ใช่
ดูอย่างเงี้ยมันจะดูไม่ออก มีคู่ไหมมีคู่ไหม
ไม่มีไม่ได้เอามามีตัวเล็กมันมีตัวเล็ก
เชด
สวยเลยอุ้ยแล้วนี่แล้วนี่ทำงี้ได้ยังลืมบอก
โอ้โห
มันมีฟัน
ไอ้สัส
อ๋อนี่มันมีฟันแบบนี้
นี่ ใช่มันหมุนได้มันเลือกได้
แต่นี่มันจะเห็นมันไม่ค่อยเห็น detail มันต้องมันต้องส่องไฟนิดนึง
ต้องมีไฟพี่ตี
ต้องมีไฟ
อ่ะไหนแฟดดิ
ไม่ใครมีไฟแช็กมั่ง
ไม่ได้ดิ
ลนเลย
เนี่ยไปฟูดบิดตู้โชว์นะ
ใช่ ใช่มันต้องอัด
นะ
ทำอะไรอ่ะ
โอ้โหสวยทุก
เก็บไว้สัตว์ไป
แต่ไอ้นี่ตัวใหญ่ราคามันพุ่งจัดเลย
พี่สั่งกูต้านทานตัวเองไม่ไหวสั่งมิกกี้เมาส์
สั่งอะไรมาพี่
สั่งมิกกี้เมาส์
โอ้
กู้เลยแล้วก็
เย็ดเจ้า
อะไรอะไรอีกไม่รู้จะไม่ได้แล้ว
บอกฮะของต้องมี
นี่ นี่สวยจริงน่าจะโดนกูเร็วๆนี้แหละ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะครับพี่ซี
คือ
จากที่เอาอ่าเมื่อกี้เจมเอา Care Bear
ไอแบร์มาซึ่งสั่งไปตั้งแต่เดือนอะไรวะสองสองเดือนที่แล้วป่ะเดือนอืม
มาให้พี่ซี เดือนครึ่งสองเดือนได้ครับ
เราก็สั่งไว้แล้วฝากไว้ที่เจมส์ซึ่งเจมส์อุตส่าห์ขับรถไปให้
ไกลจากพระรามสองอ่ะไกลจากพระรามสองมาอีกอ่ะ
พระรามสอง ซึ่งก็บอกเมียไปแล้วว่าได้แล้วนะก็ดีใจไปแล้วแล้วคือตอนเนี้ยคือวิญญาณผีเข้าสิงนาง
อ่า
กดง่ายไงถ้าหันมาถามบางทีเราอ่ะก็ไม่ได้ฟังบ้างไม่ฟังบ้างเนื้อออกว่าเราผู้ชายอ่ะเวลาเมียพูดอะไรเราก็ไม่ได้ฟังลอยๆอ่ะ
อ่า อ่า
เราก็บอกเออเออกดมาเลยกดมาเลยสุดท้ายแล้วก็คือซื้อมาสามซื้อมาสามซื้อมาสาม เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็จะปล่อยนะครับ
ขายนะครับมือหนึ่งแกะเช็คอ่า
มือหนึ่งแน่นอนนะแต่เมื่อกี้แจ็คแฟนฉันอยู่แกะออกมาแล้วอาจจะไม่ใช่ตัวนี้ก็ได้นะไม่รู้อันนี้หยอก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  Care Bear แน่นอนครับมือมือหนึ่งนะครับยังไม่ได้แกะเลย
อ๋อหยอกหยอกหยอก อ่าใครสนใจ
ปล่อยเลยครับ
ไอ บี ได้ครับ
ได้เลยครับทักมาแล้วฝากทักมาด่าเมียผมด้วยนะครับ
ได้เลยฮะโป๊ะ นะครับขอบคุณครับ